วันนี้หิมะตกนะคะทุกคน บ่าวก๊อตเป็นจั่งใดรถเจ้าอ่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องนะ
สวัสดีครับ บ่าวก๊อต Esan channel ครับ พี่น้อง โอ้บ่าวก๊อตขี่ไปได้วะเนี่ย
<laughs>
พี่น้องมา บ่าวก๊อตหุ่มเบาะไหม หุ่มเบาะไหมคุณพี่น้อง อ่ะ บ่าวก๊อตที่สตาร์ทกัน โอ้ติดบ่เนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มึน
พี่น้องเพิ่นย่างเพิ่นก็แล่นเอาพี่น้องมันหนาว โอ้ติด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  แล้วเรามาชมรถกันนะคะ บ่าวก๊อตรถเจ้าเป็นซั่น
พี่น้องเอ้ย
บ่อยากพากพี่น้อง
พูดอ่ะโอ้ อะ ฮะ โอ้ไปเราวะนี่พูดอ่ะพูดไป ปึ้มโอ้ เอาเลย รถเด้งเด้งอีกรอบพี่น้องรถเด้งอีกรอบพุ่นอ่ะ
วันนี้ติดลบ 21 องศานะคะ พี่น้องทุกคน เบาอูกับเบาก้อนจะไปเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง พี่น้องมาจักรยานคันนี้ เป็นเบิดพี่น้อง
เจอกัน
เป็นเบิดสุคันเป็นเบิดสุอัน บอกก็ไว้หน้าตะแกรงให้นะ อ๋อรถคันนี้ครับคน นี่พาชมบรรยากาศหิมะตกเด้อพี่น้องเด้อ หิมะตก นาอยู่จ้ะพี่น้อง ไหนบ้าว
เราไปต้องใครมึงรถเด็ก คือ
มองออกลอกแอกแรกสุพรรณพี่น้อง จ้ะ มองออกลอกแอกแรกสุพรรณ สนามเด็กเล่น งามอยู่พี่น้องมันหักหนาวบ้านเขาบ่มีเนาะสะออนเป็นเรื่องธรรมดาจ้ะ มาเลงค่ะเทนบะ เดี๋ยวพาพี่น้องชมข้างทางจ้ะ โอ้ยโอ้ขึ้นรถก่อนพี่น้อง เลย
ค่อยขี่ไปแล้วพี่น้อง
ทำไมหนาวหูแท้บอกก่อน จ้ะ
โอ้
มือก็แข็งเด้อพี่น้องจับอันนี้อย่าว่า จับกล้อง
พี่น้องไอ้เบิ่งมันข้างน้ำมัน ต้นดอกไม้ เออเต้ว่าได้พี่น้องไอ้
ขาวโพลนไปทั่วหมด
โอ้โหเราบ่พอแซงดีเนาะ โอ้เขาเลย
อันนี้คือรปภเพิ่นมากวาดพี่น้อง ตกแต่งได้บริการ เขาใส่บ่ได้บ่ใส่ยางหิมะ คุณน่ะ อ้อม
เออ
อีกคันหนึ่ง อันพี่น้องเพิ่นกวาดหิมะ
โอ้
อันกวาดหิมะจ้ะ
เฮ็ดงานก็เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ด
คนเฮ็ดก็เฮ็ดไปเฮ็ดงานน่ะผมเฮ็ดคือเก่าล่ะมันบ่ได้อยู่ดอก
โอ้พี่น้องบ่มันฟรีเด้อพี่น้อง ฟรี
เบิ่งแต่รถบ่ก่อนที่ไปจั่งใดพี่น้องน่ะ
หิมะมันหนา มันขี่ยาก พี่น้องมึงดูพี่น้องจ๋างามบ่ เอาไปบ้านเฮาบ่ หิมะตกเด้อพี่น้องเอ้ย หิมะตกก็บ่ได้หยุดดอกจากงานน่ะพี่น้อง นี่จ้ะหิมะตก เฮ็ดคือเก่าพี่น้อง บ่หยุดให้แล้วเกาหลีอะ พี่น้องเห็นเส้นหิมะบ่จ้ะ หิมะตก ขาวโพลนไปเบิดพี่น้อง เดี๋ยวมารับจ้างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พี่น้องมาแล้วเบากอดอ่ะ พี่น้องเบิ่งหมาตัวนี้มันมองออกลอก ตกกะเฮ็ดคือเก่าแม่นบ่บ่าวก๊อตหิมะ
<laughs> หิมะ โอ้
ตก หลายแล้วพี่น้องพุ่น
โอ้เสามาจับไว้พี่น้อง นี่มา นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ ป้าตัวตะยานด้วยสู ลูกหมายักษ์ ลูกหมายักษ์ป้า
เปียกมันยอด เล่นหิมะลายอ่ะ
ไป
หนักกี่กิโลเนี่ย
โอ้ ไป ไปเฮ้ย โอ้จุกปัง
ปังทงปังทง안녕하세요ปังทง ปังทง안녕하세요ไปแล้วพี่น้องไปหาแม่แล้ว พูนมันก็หนาวพอมันพี่น้อง
วันนี้พ่อก๊อตที่ ทำความสะอาดคอกนก ปีนี้เป็นปีพักคอก คือโลนกออกเบิดเพื่อสีเลี้ยงใหม่ ทำความสะอาดพี่น้องไหมปัดจากใหญ่ครับ มาพี่น้องมาเบิ่ง เอาการทำงาน
อันนี้คือพักคอกนะคะพี่น้อง
นี่คอก
นกว่ามีจักโตเลยจ้ะ100,000ตัวโละหมดเลย แล้วก็ทำความสะอาดจ้ะ บอกก่อนถนามาดิเด้อ
โอ้ยมาถ่ายดิพี่น้อง พี่น้องครับ ชัวร์จะได้เงินเพิ่นพี่น้องไหม โอ้ย โอ้ยใกล้ๆ โอ้ โอ้ มันโอ้มันบอแมนแมทแล้วนะ มันกองฝุ่นจะเห็น โอ้ เฮียช่วยจะได้เงินเพิ่นพี่น้องเลย แต่ละบาทแต่ละเบี้ยช่วยจะได้ ทำความสะอาดฟาร์มนกพี่น้องเลยปัดจากใหญ่ โอ้ยเปลี่ยน3อันแล้วเนี่ยแมทเนี่ยนี่ละที่3อัน โอ้พี่น้องเลยเป็นไง พูดอ่ะ มันเป็นเอฟเฟกต์พี่น้อง โอ้
หัวจะหลดเท้าเท้าจะหลดหัว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้เอา ให้พี่น้องเบิ่งซื้อดอกว่า สู้สิได้เงินเพิ่นกับ
หันหลังหันหลังเนี่ยบอกก่อน
ฮะ เบ้ยนายแบบเนาะนายแบบอ้วนตึงเนาะ
ตาแดงเว้ยพี่น้อง
ช่วยสิได้เงินเพิ่นพี่น้องเอ้ย จังซี่สู้คือกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าย้ำกินกินคักเด้พี่น้องเพราะว่าเฮาหันเมื่อยเด้บ่กอดกินเต็มที่เลยย้ำกินนะ เพราะว่าย้ำเมื่อยเบิ่งที่ถอดเสียพี่น้องที่เห็นนั่น ลายอัน เขาเอิ้นหยัง
กับแก้
บ่ เกลือน
<laughs> ซีมา
สีมาใส่สีมาอย่างเดียวเนี่ยเอาที่นี่ละ น้อง
ตอนนี้เราก็ได้เวลาเลิกงานแล้วนะคะทุกคนกำลังเดินทางกลับห้อง หิมะยังตกไม่หยุดเลยค่ะ พาพี่น้องชมบรรยากาศจ้าบรรยากาศ หิมะตกพี่น้อง
พี่น้องพี่น้องเว้ยพูดอะโอ้ย โอ้ย สุดยอดสุดยอด หิมะแรก แห่งปีไม่บอกของปีนี้เนาะ
จ้าของปี 2563 พี่น้องประเทศเกาหลี
หิมะแรก เดี๋ยว
เดี๋ยวจะยอ ทักทายเพื่อนฝูงพี่น้อง
ทักทายเพื่อนเกาหลีพี่น้อง
เพื่อนเกาหลี
มิตรภาพที่ดีมีอยู่ทุกที่ ถ้าเราทำตัวดีนะครับพี่น้อง
เราเป็นคนเกาหลีแต่เรากัน บ่อันนี้ปานใดดอกพี่น้องเราบ่ถือตัว
เดี๋ยวโต
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องบ้านเราบ่มีดอก ตื่นเต้นทุกปีนั่นล่ะที่มันมีหิมะตกอะ
ค่อยๆพี่น้องค่อยๆขี่ ค่อยๆขี่ รถค่อยๆขี่พี่น้อง เพราะว่าที่เป็นรถน้อยรถไง
มันสะบัดเด้พี่น้อง โอ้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 สั่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มือข่อยก็เริ่มเย็นแล้วล่ะพี่น้อง
ต้นโน้นมันต้นโน้นพี่น้อง
โทรศัพท์ข่อยก็เริ่ม
โอ้งามแท้เขา
เย็นแล้วนะพี่น้องเอ้ยงามบ่จ้า หิมะแรกปีที่3ค่ะ ของบ่าวก๊อตและสาวอู บ่าวก๊อตเฮ็ดหยังเนี่ยบ่าวก๊อต